สวัสดีครับวันนี้ป๊อปนะครับ Best Car Center นะครับวันนี้มีรถอีกคันหนึ่งแล้วครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะ เข้ามาสักพักแล้วแหละ แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นรถแต่งนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะพร้อมใช้หรือเปล่า นะฮะบอสผมก็เลยใช้อยู่ประมาณเกือบเดือนนะฮะ อาทิตย์กว่า2อาทิตย์ ก็ปกติครับ เพราะว่าตอนไปซื้อรถไกลๆกันก็เอาคันนี้ไปนะ มันพร้อมใช้เดินทางไกลได้นะ เป็น CX3 นะครับ สีแดง Red Machine นะ แล้วก็ ล้อ 18 โวลต์แท้นะ Michelin Pilot P18 เก่าไปหน่อยนะ ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะครับ เป็นงาน pure แท้นะครับ นี่ก็ครอบคาร์บอนนะฮะ ข้างๆก็แต่งคาร์บอนมาให้ สปอยเลอร์ มีมาให้นะครับ รถคันนี้ diffuser ล่างนะฮะ ก็จะเป็น คาร์บอนด้วยชุดแต่ง Autoexe เหรอผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันอ่านว่าอะไร แต่ว่า มันลงตัวกับรถมากนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ขับรถซิ่งรถบ้านซิ่งมาเนี่ย มันก็มีคันนี้ครับที่แม่งขับมันสุด พูดตรงเลย นะฮะเพราะว่ารักเอาไปขับเล่นประจำนะครับ ไปซื้อของก็เอาคันนี้ไปนะ ท่อ HKS นะฮะ ท่อ HKS ทั้งเส้นแท้นะครับ เจ้าของเบิกมาเลยนะ กันชนหน้า เป็นกันชนแต่ง Autoexe เหมือนกันนะฮะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะว่ามันอะไรจะอ่านตามที่มันลงอ่ะ ก็นั่นแหละนะฮะ ฝาคาร์บอนนี่น้ำไม่ลงนะครับ เพราะว่าขับทั้งฝนตกอะไรมาหมดไม่มีปัญหานะครับ นี่ฮะ จะให้ดูห้องเครื่องนะครับ รถคันนี้คนซื้อไปต้องเข้าใจมันหน่อยนะ ไม่ใช่รถที่ รถบ้านเดิมๆนะครับ แต่ว่าก็เป็นรถที่คนทั่วไปเขา คนแต่งรถกันเนี่ยก็จะเป็น step เบื้องต้นนะฮะเนี่ยงานเป็นงาน pure คาร์บอนนะครับ แข็งแรงนะ ไม่มีนี่เลย ฝาเครื่องเอาออกไปแล้วนะครับ มีค้ำโช้คให้นะฮะค้ำโช้คงานของ อะไรอะ ฮาร์ดเลสเหรอ น่าใช่นะ ผมก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แล้วก็ ท่อกรองเปลือย MSS Performance นะฮะ ตรงรุ่นของ CX3 นะครับ CX3 Mazda 3 ที่เป็นเครื่อง 2000 นะครับ กรองเปลือยนะฮะ ลิ้นโต นะฮะ รถคันนี้จูน E85 มานะ จูน E85 แล้วก็ โหลดมาพอสมควรครับ แต่ใช้งานได้จริงนะ โช้ค Tein Flex นะครับ แล้วก็ จานเบรกหน้าหลังจะเป็น run stop นะ แต่อันเนี้ยเจ้าของตอนปล่อยรถมาให้เนี่ยเขา ใส่จานเดิมมาให้แต่ของเดิมมีอยู่นะ ที่เห็นทุกชิ้นเนี่ยกันชนหน้าฝากระโปรงหน้า เบรกที่เดี๋ยวถ้าเกิดใครซื้อก็จะใส่ run stop ให้นะครับ ก็จะเป็น มีของเดิมให้หมดนะฮะไม่ต้องห่วง ใครชอบเดิมๆภาษีหมด8มีนา56นะฮะ65นะครับราคารถคันนี้เปิดอยู่519นะครับ ก็ถ้าใครซื้อไปจะเอาของเดิมไปด้วยแล้วก็เอาพวกกันชนหน้าฝากระโปรงที่เป็นคาร์บอนเนี่ยไปแก้ได้นะเพราะว่าก็ทำมาน่าจะทำมาหลายปีแล้วก็แลกเกอร์เริ่มมีปัญหานะครับ ขัดแล้วก็พ่นสีน่าจะได้นะฮะ แต่เจ้าของคันนี้ทำมาสวยมากครับผมเพิ่งเห็น CX3 ซิ่งๆก็เนี่ยแหละฮะ เดี๋ยวคันนี้เราจะไปลองวิ่งกับมันดูหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไง ภายในเดิมนะครับคอนโซลดำแผงประตูสีเดียวกับตัวสีเป็นหนังนะ แล้วเจ้าของใส่นี้เพิ่มผมไม่มั่นใจนะว่ารถออกศูนย์น่ะมี ตัว Paddle Shift มาให้หรือเปล่าเพราะว่าตัวรถมันมี Tiptronic มาให้อยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเดี๋ยวเช้าสตาร์ทเป็นไง ทีเดียวติดนะฮะ รอบ warm ปกติ นะครับ CX3 คัน CX3 ปกติมันจะมี i-Stop มาให้จากโรงงานนะคันนี้เขา remap แล้วแล้วก็ ทำการเอาออกไปเลยนะฮะเพราะเขาน่าจะรำคาญที่มันดับเครื่อง เนี่ยฮะผมจะกดให้ดูนะครับ เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะ ปิดเสียงก่อน คันนี้มีนี่ให้ด้วยนะ การ์ดแผนที่ของ Mazda นะครับ Info ผมจะให้ดูนะ อันนี้มันถอดนี่ออก คือใช้งานทั่วไปเนี่ยน้ำมัน E85 เนี่ยวิ่งอยู่ บอสผมขับเนี่ยผมดูอยู่ประมาณ 12-13 โลลิตรนะ แต่อาจจะไม่ตรงอาจจะเป็นค่าอะไรก็แล้วแต่แต่ถังหนึ่งใช้ได้นานประหยัดน้ำมันมากนะครับกับ E85 นะครับต้องเข้าใจกับมันนะครับซื้อไปต้องเติม E85 นะฮะรถถึงจะวิ่งดีและประหยัดน้ำมันนะถ้าเติม E20 ตัวฮอ95 291ไปก็ใช้ได้เหมือนกันแต่คันนี้ประมาณว่า องศาจุดระเบิดที่เขาจูนมาให้กับรถเนี่ยมันจูนมาให้เข้ากับน้ำมัน E85 กับอากาศ แล้วก็ท่อกรองเปลือยที่เขาใส่มาเนี่ย E85 เข้ากับอันนี้มากที่สุดแล้วนะ ถ้าคนเข้าใจเนี่ยเอาไปใช้เนี่ยผมว่ามันพร้อมใช้มากนะครับ คันนี้จูนดีมากนะผมชอบมากเลยอะแบบ ไม่รู้จะชอบยังไงกับมัน เพราะมันซิ่งได้ครับซิ่งได้ขับใช้งานได้นะฮะ paddle shift ที่มือเนี่ยก็โหทำให้ SUV นะครับผมไม่มองว่ามันเป็น SUV นะเนี่ยพอมันโหลดมันกลายเป็นรถ street use ไปแล้ว ที่ไม่ได้ว่าซิ่งจ๋านะแต่ก็มีกำลังให้ใช้อะที่แน่ๆ200แรงม้าบวกแน่นอน ถ้าคนหา CX3 อยู่ผมก็เพิ่งรู้ว่า Mazda เครื่อง 2,000 ที่เป็น Skyactiv อะมันจูนแล้วมันวิ่งดีขนาดนี้นะ แต่ครั้งนี้เขามีเปลี่ยนลิ้นด้วยนะพอใส่ลิ้นใหญ่เข้าไปมันก็เลยวิ่งดีอาจจะลองดูนะครับ ลองให้ดู เนี่ยฮะ ดูนะครับ ดูครับรถบ้านครับเนี่ย โอ้เนี่ยฮะ จัมอะไรพวกนี้ครับ change เกียร์นะดูนะการ change เกียร์ การ change เกียร์ เบิ้ลคันเร่งมารอเลยนะ change เกียร์ลงเนี่ย รอบเขามาลงมาให้นะครับ รอบเขา เหมือนเราขับเกียร์ธรรมดา รถแข่งอะฮะเวลาเราจะที่เขาขับไขว้เท้าสองเท้ากันอะ ก็คือตัวนั้นนะฮะเขาใช้ในส่วนของ กล่องเนี่ยจูนนะฮะเวลา change เกียร์ลงอะ รอบมันจะเบิ้ลขึ้นให้ด้วยนะฮะ แล้วถ้าผมได้ยินไม่ผิดอะเวลาเปลี่ยนเกียร์ถ้าเราไม่ได้ยกคันเร่งมันจะมีปรับเบาๆด้วยนะ มีปรับด้วยนะ คือจูนมาสไตล์รถซิ่งนะฮะแต่ก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมลอง change เกียร์ให้ดู ดูดิรอบไม่ตัดอ่ะ รอบไม่ตัดอ่ะ ดูดิ เขาจูนมาให้อย่างเงี้ยฮะคือถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ยเราเล่นเองเลย นะฮะเนี่ยลากจนรอบตัดอ่ะ 7,000 รอบได้รถ CX3 ปกติไม่นี่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดเราใช้รถคันนี้เราต้องเข้าใจกับมันนะแล้วเราก็ต้อง รู้ครับว่าโหมดไหนเกียร์ไหนที่เราจะต้อง โหมดไหนที่เราจะ ลากเกียร์ได้เยอะถ้าโหมดเกียร์ D ธรรมดาแบบนี้มันก็จะลากได้ไม่เยอะ แต่เมื่อกี้พอเรา kick down ปุ๊บเนี่ยมันจะตัดเป็นโหมด manual นะฮะ เนี่ยครับจะให้ดูนะครับ คือมันขับมันจริงๆครับ เนี่ยฮะเราขับครับเวลากด shift เปลี่ยนเกียร์เนี่ยเรายกคันเร่งแล้วเหยียบใส่เนี่ยพอคลัตช์จับแล้วรถไปดีมากนะ รถคันนี้มี cruise control เนี่ยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไม่ได้ลองให้ดูนะครับคันนี้เนี่ย เวลา change เกียร์ลงเนี่ยครับนะผมปลดเป็นโหมดธรรมดานะ เวลา change เกียร์ลงอ่ะรอบมาเบิ้ลรอให้เลย เนี่ยฮะเหยียบปุ๊บมาปั๊บ เนี่ยฮะ change เกียร์ อันนี้ที่ผมลองให้ดูนี่คือขับแบบ บ้าบอนะครับขับแบบคนบ้าๆนะจะให้รู้ว่ารถมันใช้อย่างนี้ได้นะ แต่ถ้าคนใช้งานปกติวิ่งเกียร์ D ปกติอ่ะโหผมบอกเลยประหยัดข้างเลย แต่อันนี้ผมลองให้ดูนะครับว่ารถมันใช้งานลักษณะนี้ได้นะ แต่คงไม่มีใครใช้อย่างนี้หรอกผมรู้ แต่ว่าเวลาผมเอารถเอาไปใช้ผมก็จะไม่ได้ขับขนาดนี้ผมจะเน้นแบบ คือช่วงล่างมันดีมากครับช่วงล่างมันนี่ดีมากหนึบมากนะฮะ เนี่ยฮะเราจะเดินทางธรรมดาก็ได้ด้วยเกียร์ D ฮะเปิดกด cruise control ดูหน่อย เซต38ดูตัวเลขนะครับดูตัวเลขนะครับ ค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้น ผมปรับเป็นเกียร์สุดท้ายเลยเกียร์5ไม่ได้เห็นไหม พอเป็นโหมด auto มันจะเข้าสู่โหมด auto จริงๆครับ ผมจะเร่งนะถึง60ยังไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะครับเป็น Cruise Control ธรรมดาแต่โห แค่นี้ก็ขับสบายแล้วครับ เนี่ยฮะ Cruise Control ใช้งานได้นะไม่ได้เหยียบคันเร่งนะดูนะฮะ คันเร่งออก โอเคนะฮะเดี๋ยวผมไปที่โหมด manual อีกทีนะ เอา cruise control ออกก่อน ปิดเลย มันวิ่งได้แบบนี้นะครับ นี่ครับมันวิ่งได้แบบนี้นะครับระยะทางสั้นๆนะ150แป๊บเดียวนะ ถ้าใครหารถบ้านที่ซิ่งเนี่ยฮะจำคอสะพานไม่มีกระแทกนะครับ เซ็ตมาดีมากนะ เนี่ยผมก็ลองให้ดูแบบ เนี่ยถ้ามันพังก็พังตรงผมเนี่ย มันไม่พังครับผมขับไปไหนไกลๆต่างจังหวัดชลบุรีอ่ะขับ150 140ตลอดทางรถสบายๆมากเลยครับเนี่ย change เกียร์แล้วรอบ เวลารถเกียร์ change รอบจะเบิ้ลมารอนะ เหมือนรถแข่งที่เวลาเราเหยียบสองเท้านะ อย่างคนขับรถที่เขาขับรถแข่งเนี่ยก่อนที่เขาจะ change เกียร์ลงเขาจะเบิ้ลรอบเพื่อให้ รอบมันมารอก่อนเลย เวลาพอ change เกียร์ลงเสร็จปุ๊บรอบมันจะไม่ลงเยอะนะ เนี่ยฮะก็ดูครับรถ ใช้งานนะครับ รถใช้งานนะ ที่มันซิ่งได้นะครับก็มีไม่กี่คันครับที่เขาเซ็ตมาพอดีพอดีแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับดูเมื่อกี้จ้ำคอสะพานไม่มีติดนะล้อ18โวกแท้นะครับกับช่วงล่าง Tein Flex เดี๋ยวจานตัวเนี้ย มีจาน run stop ให้หน้าหลังนะครับไม่ต้องห่วง Tein Flex นะฮะแล้วก็กับยาง Pilot Sport 4ซื้อไปต้องเปลี่ยนยางนะครับแต่ว่ายางอ่ะใช้ตัวนี้ได้เลย Pilot Sport 4นุ่มเงียบนะครับแล้วก็เกาะดี นี่ฮะ ขับบ้าบอแบบเมื่อกี้ครับไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหา นะฮะครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับที่มันได้วิ่งแบบนี้นะครับเพราะว่าผมก็ ไม่รู้ว่าคนที่ซื้อไปจะมาขับแบบผมหรือเปล่า นะท่อเดิมอยู่นะครับทุกอย่างที่เป็นของเดิมมีอยู่หมดนะฮะ มีอยู่หมดนะครับถ้าต้องการ จัดให้ได้เนี่ยฮะหัวเกียร์ออโต้เอเซ่นะฮะมันอ่านว่าอะไรวะ ใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับ ผมไม่ได้เล่นมาสด้าครับเลยไม่รู้ แต่มาสด้าผมเคยได้ยินมานะครับว่า เคยขับเคยนั่งด้วยนะรถน้องผมจะมีคันหนึ่งนะมาสด้าแอตติน่า สมัยก่อนนะเครื่องตัวท็อปมันเป็นเครื่อง 2002 นะ เครื่อง 2002 แล้วก็มีเทอร์โบ เขาเซ็ตโบเพิ่มไปวิ่งดีมากครับโคตรแรงครับ โคตรแรงนะ จ้าเงียบแล้วจ้า โคตรแรงนะครับ <coughs> ผมก็เพิ่งมารู้อีกทีนึงเนี่ยว่า Skyactiv ของ Mazda 3เนี่ยแม่งวิ่งขนาดนี้ครับ200กว่าแรงม้าได้แน่นอน แล้วคันเกียร์เซ็ตมาพร้อมซิ่งนะครับเซ็ตมาพร้อมใช้งาน เบาะเป็นเบาะหนังผ้านะครับตรงกลางเป็น Alcantara ไหมอ่ะไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะใช่แหละหรือไม่ก็เป็นกำมะหยี่ธรรมดาผมก็ไม่รู้นะครับ ข้างในมีครบนะเก๋ง ข้างในเดิมๆครับมีหัวเกียร์อย่างเดียวนะฮะที่เป็น ออโต้เอเซ่นะฮะ พวงมาลัยใส่ paddle shift เพิ่มมาไม่แน่ใจอีกนะแต่น่าจะใช่ นะครับแล้วก็ จอมี map ให้นะ เพราะว่าตอนที่ออกรถเนี่ยต้องซื้อ map เพิ่มนะครับ ต้องซื้อ map เพิ่มนะอันนี้เขาผมทางเราแถมให้ไปเลยนะฮะ นี่เมื่อกี้ยังไม่ได้โหมดสปอร์ตโหมด comfort อะไรเลยนะ เกียร์เดียวเลยนะฮะ บอกให้ครับใช้ประหยัดน้ำมันมากครับ E85 วิ่งอยู่ประมาณ10 โลลิตร นะฮะตอนนี้ผมว่าคันนี้แม่งตอบโจทย์สุดละ ออกตัวซิ่งได้ขับช้าได้เดินทางได้นะฮะได้วิ่งเกียร์ดีธรรมดาได้ change เกียร์ได้ คือถ้าคนรักจะซิ่งขับไกลๆเนี่ยความเร็ว130 140เดินทางเนี่ยเผลอๆโค้งไม่ต้องยกเยอะฮะแค่ผ่อนคันเร่งได้ไม่ต้องคอยเบรกนะ เนี่ยถ้าซัดมาเนี่ยครับดูครับ ยังไม่มีอะไรขึ้นผิดปกตินะฮะ รถพร้อมใช้มากครับถ้าใครสนใจนะครับก็ทักผมมาผมจะส่งคลิปนี้ให้นะ ก็รักมาถ่ายอีกแล้วนะฮะถ้าเกิดบอสเห็นคลิปนี้รับรองกระบาลร้อนแน่นอน นะครับเพราะว่า ตอนไปกับบอสไม่เคยขับแบบนี้ให้เขาเห็นนะเขาก็ยัง เป็นสไตล์เจ้าของเต็นท์ที่ กลัวรถจะเสียหายนะครับแต่ว่าผมมาคิดว่าถ้าคนซื้อไปอ่ะ ถ้าอยู่ไกลแล้วหาอยู่แล้วถ้าเกิดไม่ได้เห็นคลิปเนี้ย ตัดสินใจยากแน่นอนนะฮะ ถ้าเห็นคลิปว่ามันใช้งานได้แบบนี้ผมว่า อาจจะมีแรงจูงใจให้มาดูโดยเร็วนะหรืออาจจะจองทำสัญญาเลยไม่รู้แต่ว่า คือตัดสินใจได้ครับว่า กูชอบแล้วกูอยากจะมาดูนะ รถ CX3 สีแดงรู้สึกว่าตอนซื้อรถเขาจะให้เพิ่มเงิน 25,000 นะผมจำไม่ผิด นะฮะแล้วก็พวกคาร์บอนเนี่ยชุดนี้น่าจะมี 4-5 หมื่นนะ ทางฝากระโปรงกันชนแล้วก็ diffuser นะฮะทงท่อก็น่าจะมี 20,000 กว่าบาท remap ก็น่าจะประมาณ10,000 กว่าบาท remap สไตล์เนี้ย ผมมีร้านนะครับร้าน ถ้าเกิดใครซื้อรถไปอยากได้ไฟล์เดิมเดี๋ยวติดต่อทางร้านให้นะฮะก็เข้าไปทำได้เลย ใครจะไปใส่กล่องเพิ่มเนี่ยแต่ผมว่า step เนี้ยมันเหมาะกับมันมากนะครับทั้งดูรอบฝาดูรอบฟาดนะ ดูรอบฟาดดูความเร็วที่เดินล้อไม่มีฟรีทิ้งล้อใหญ่ไม่มีฟรีทิ้งเห็นได้เลย chain เป็นมาเหยียบมานะครับ torque ดีมากนะครับ0 ถึง 100หน้ามัน 6 7 8 วิเนี่ยครับ น้องๆเทอร์โบเหมือนกันนะ แต่ผมยังไม่เคยขับ FC FK ที่มีเทอร์โบนะแต่ NA เนี่ยผมให้ไอ้นี่เลย จูนออกมาได้ดีมากร้านนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับขอบคุณครับ เซลล์ป๊อปนะครับ Best Car Center นะ อันนี้เราลักมาถ่ายนะครับ CX3 2.0 เบนซินนะครับ ชุดแต่ง Autoexe ล้อ Work แท้นะฮะ แล้วก็จะมีโช้ค Tein Flex นะครับท่อ HKS แท้ อันนี้คือรายละเอียดที่ผมให้ของแต่งเบื้องต้นแต่แต่งแค่นี้รถมันออกมาสมบูรณ์มากพร้อมใช้มากนะครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ